แช่น้ำอยู่นั่นเหรอ
ที่อยู่ในตู้เย็นนี่แหละ แต่ที่แช่น้ำก็ใช่แต่นี้เอามาต้มแล้ว อันนี้ตะไคร้ตำใส่ลาบ
วันนี้เมนูอะไรคะอาถนอมดินเจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะ
วันนี้ทำลาบกับสลัดค่ะ
อ๋อลาบสลัด
สลัดผักในในบวรเรานี่แหละค่ะ
อืม
ลาบนี่เป็นลาบเต้าหู้กับ
อ๋อ
เห็ดยอ แล้วก็มี
อันนี้คือเห็ดยอ
อันนี้เห็ดยอ อันนี้แป้งบุกเพชรผาภูมิให้มา
อืม
ผสมใส่ไปด้วย
อืม อืม ก็คือเครื่องมีอะไรบ้างคะ
มีกระเทียมข่าตะไคร้มะกรูด
ซอยแล้วก็มาโขลก
ค่ะซอยแล้วก็มาตำ
อันนี้เราต้องเอาไปคั่วอีกทีไหมคะนี่
ค่ะไปคั่วค่ะไปคั่วให้เหลือง
คั่วให้เหลืองหอมนะอืม
คั่วให้เหลืองแล้วก็ค่อยผสมกับเต้าหู้เต้าหู้ที่เรารวนไว้แล้ว
อ๋อ เต้าหู้ก็รวนไว้ด้วย
ค่ะเครื่องปรุงก็มีพริก
อืม
ข้าวคั่ว
อืม
มะนาว
อืมอ๋อเครื่องปรุง
หอม หอมผักชีแล้วก็เกลือพริกเราใช้พริกป่นหอมนี่เราใส่หั่นหั่นใส่สดๆเลย
อ่า อืม
ลาบสมุนไพร
อันนี้ก็
ใส่ใบมะกรูดเพิ่มแคลเซียม
โอ้ เพิ่มแคลเซียม ที่จริงเราก็คิดว่ามันทำให้กลิ่นมันหอม เนาะ
อืม
แต่ว่าในความเป็นกลิ่นหอมมันก็มีประโยชน์ของมันด้วย
มีประโยชน์มีอะไรกรดอะมิโนสูงใช่ไหม
อืม อื ม อันนี้คือหน้าที่ของแม่ครัวเลยจริงๆเลยนะคะว่าหนึ่งปรุงรสชาติให้คนเขา กินได้เออ
และของที่เอามาใส่ก็ต้องมีประโยชน์ด้วย
อืมต้องมีความรู้
อร่อยด้วย
อร่อยด้วย เจริญอาหาร แต่ร่างกายต้องได้รับประโยชน์ด้วย
อืม
อืม นี่คือหัวใจหลักของ การเป็นแม่ครัว
จะเน้นคุณ
เน้น
คุณภาพ
อืม
คุณค่าของอาหารด้วย
ถ้าทางอาหาร
ของที่เอามาใส่ด้วย
อืมต้องมีประโยชน์
ประโยชน์สูงประหยัดสุดด้วยเน้นประหยัดด้วยประโยชน์ด้วย
อืม อืม อืมอืมอืม ประโยชน์สูงประหยัด อืม อืม นะคะ กลิ่นหอมมากเลยอะ เครื่องปรุงในลาบเนี่ยดูแล้วมีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์ในตัวหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวคั่วเนาะซึ่งเราเราก็เห็นเขากินเกิดมาเนาะก็เห็นบรรพบุรุษเราผู้เฒ่าผู้แก่เขากินข้าวคั่วมาในเมนูอาหารหลายหลากหลาย
คั่ว
อืมเพิ่งมารู้ว่าโอ้โหคุณค่าทางประโยชน์ของเขามากมายจริง
มันมันมีด่างด้วยนะข้าวคั่วเนี่ยจะเป็นฤทธิ์เป็นด่างเพราะว่าเราคั่วมันเกือบไหม้
ๆอืม อืมอืม
คั่วจนมันเหลืองเข้มเกือบไหม้แหละเลยได้ความเป็นด่าง
อืม อืม
เพราะอาหารทั่วไปส่วนใหญ่จะมีแต่กรด ความเป็นด่างมีน้อย
อืม
อย่างตำน้ำพริกสมัยก่อนเนี่ยเมื่อพวกหอมกระเทียมเขาจะโยนใส่ก้นเตานะ
อืม อืมใช่
เวลาจะมาทำก็ได้ได้ได้ไม่ล้างนะสมัยก่อนไม่ล้างเขาจะเป่าเป่าเอาแค่นั้นแหละเป่าขี้เถ้าก็มีติดไปบ้างอะไรบ้าง
ใช่ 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 ใช่ใช่ ใช่
สมัยนี้ต้องล้างต้องสะอาดก็เลย
ใช่
ไม่แข็งแรงคนไม่แข็งแรงเพราะไปล้างของดีๆออกหมด
ใช่ อืมอืมใช่ใช่ใช่
ที่ที่ฉันทำฉันก็ไม่ล้างขี้เถ้า
อ๋อ
เป่าเป่าเป่าเอา ก็เอาใส่ครกตำเลย
อ๋อ
ก็เลยคนโบราณเขาพากินอย่างเงี้ยเรามา บางคนสมัยนี้เขาบอกมันสกปรก
เออ
มาล้างจนเอี่ยมหมดเลยนะ
เออ เออใช่ใช่
<laughs> จนคุณค่าทางอาหารแทบจะไม่เหลือ
ใช่ อืมใช่ใช่
เลยเราต้องกลับไปกินแบบ พ่อแม่ปู่ย่าตายายพาทำแบบนั้นจะแข็งแรงกว่าโควิดดีมาจัดสรรให้ย้อนกลับไปใช้ชีวิตแบบเก่า
เออ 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 ใช่ไหมคะทั้งเรื่องกินเรื่องอยู่
ใช่ ใช่
และอาชีพทั้งหมดเลย
ใช่ถ้าใครไปแหล่งอบายมุขก็จะได้เชื้อโรคกลับมา
เออ
ถ้าใครไม่ไปยุ่งกับแหล่งอบายมุขก็จะปลอดภัย
อืม
แล้วก็การกินด้วยกินเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ก็มีแต่เชื้อโรคสมัยเนี้ยนะ
อืมอืม
มีแต่โรค
อืมอืมอืม
คือให้เรามาปลูกอยู่ปลูกกินอยู่กับบ้าน
อืม
ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปขายแรงงาน
อืม อืม อืม
ดีโรงงาน
อืม
พวกทำงานโรงงานก็เลยได้กลับบ้านกันเยอะเขาปลดคนงาน
อืม อืม อืม
บอกโควิดดีนะต้องขอบคุณเขา
อืม อืม
ที่มาจัดสรรให้ลูกหลานกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่กลับมาอยู่บ้านทำมาหากินอยู่ที่บ้าน
อืม อืม ในวาระที่พ่อแปดจะแปดสิบแปดปีแล้วก็ในงานพุทธาภิเษกนี่อามีอะไรที่ อาตั้งศีล กับงานนี้ไหมคะ
คือที่ตั้งใจไว้ อยากจะทำตามที่พ่อท่านสอนนะทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ที่กำลังของเราทำได้
อืม อืม
และจะไม่ขอจะขอติดตามพ่อท่านไปจนกว่าเราจะ นั่นแหละ
อืม
สิ้นสุดหมดอะ
อืม
<laughs> เป็นอรหันต์
อืม
ตั้งใจปฏิบัติให้เป็นอรหันต์ให้ได้ แต่ไม่ได้ชาตินี้ก็คือตั้งใจไปเรื่อยๆ
อืม อืมอืม
ต้องให้ได้สักชาติ
ขอตามท่านไปตลอด
ขอตามท่านไปตลอด
จนกว่าจะได้อรหันต์นะ สาธุ ขอบคุณมากค่ะ เจริญธรรมค่ะ